สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone 11 Pro Max นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็เสียงภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็จอในคลิปวิดีโอจะเป็นจอ TFT นะคะ ต่อไปเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ แล้วก็โหมดทูโทนใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกสามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโหมด Two Tone นะคะ โหมด Two Tone จะอยู่ตรงความสว่างด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ iPhone 11 Pro Max นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ